เอาเรื่องเราบ้างขออนุญาตถามเรื่องที่เราโพสต์เลยค่ะ
เรื่องของเราบ้าง
The iCon
ครับก็
ใช่ตูมอยากชี้แจงยังไงบ้างเพราะคนก็คิดไปต่างๆนานาเนาะ
มันไม่ใช่คนคิดไปต่างๆนานาครับ มันคลิปมันออกมาให้คนเห็นมากกว่าครับผมก็ก็ตามตามที่ตุมชี้แจงไปเลยครับ ตามนั้นเลยมันไม่มีอะไรไปไปต่างจากนั้น เพราะว่าตุมก็ไม่ได้ปรึกษาใครในการโพสต์ตุมเห็นแบบมีกระแสมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนแบบ สงสัยเราก็ชี้แจงในส่วนของเราในมุมของเราเท่านั้นเองว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นเลยครับ
แสดงว่าพอเราเห็นคลิปนั้นเราก็ไม่สบายใจใช่ไหมส่วนตัวแล้วก็รีบเคลียร์เลยดีกว่า
เราก็เลยต้อง
เออจริงๆตูมไม่ได้เป็นคนทำงาน stand alone อยู่แล้วครับตูมมีค่ายตูมมีองค์กรตูมมีแบบ เพื่อนร่วมงานอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้อะไรที่มันแบบไปกระทบกระทั่งคนอื่นหรือว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรของเราเราก็แค่ชี้แจงใน part ของเราในส่วนของเราเท่านั้นเลยครับผมตามปกติเลย
แล้วก็ ยืนยันว่าวันนั้นเป็นการไปร่วมงานลักษณะไหนนะคะขอตูมชี้แจงอีกทีก็ได้
ตามที่โพสต์ใน ไอ จี เลยครับเข้าไปดูได้เลยครับ
ไป
ตามนั้นเลยครับ
จ้างเหมือนไปออกอีเวนต์ทั่วไป
ตามที่โพสต์ใน ไอ จี เลยครับพี่ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปกันนั้น
หลังจากที่โพสต์แล้วรู้สึกสบายใจหรือว่า defend ตัวเองยังไงบ้าง
เออก็ ก็คิดว่าถามว่ารู้สึกสบายใจไหมมันก็แค่รู้สึกว่าเราได้ชี้แจงในส่วนของเรา
อ่า
อืม
เท่านั้นเองตูมรู้สึกว่า ทุกวันนี้คนในโซเชียลค่อยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยฟังค่อนข้างจะฟังจากจุดหนึ่งแล้วตีความไปได้หลายๆจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการชี้แจงมันจะได้จบทีเดียวณตรงนั้นตูมคิดว่าตูมชี้แจงใน
อ่า
part ของตูมดีกว่าเท่านั้นเลยครับ
แล้วได้ได้เช็คคอมเมนต์ไหมคะพอเราชี้แจงเสร็จปุ๊บมีคนเข้าใจหรือว่ายังไงบ้าง
จริงๆส่วนใหญ่หลักๆนะครับก็คือที่เห็นก็คือเข้าใจครับผมเพราะว่ามันก็มีหลักฐานอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะถ้าเราเกี่ยวข้องเราคงไม่มายืนตรงนี้เราคงไปอยู่ตรงนู้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตูมว่าตูมเคลียร์ตัวเองชัดเจนแล้ว
ซึ่งก่อนที่พี่ตูมจะชี้แจงมันก็มีการโยงนั่นโยงนี่เรื่องของการเอาหุ่นนั่นนู่นนี่มาโยงกันแปลว่า
เออมาเกี่ยว
ก่อนที่จะชี้แจงก็คือต้องเอาข้อมูลหลาย ๆ อย่างมาบอก
คือจริงๆการชี้แจงของตูมมันมาจากคลิปครับตูมเห็นไวรัลคลิปของตัวเองที่เราไปร่วมอีเวนต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันสามารถชี้แจงได้นะเพราะว่าคนดูจากคลิปอะครับและคลิปเพียงแค่ สามถึงห้า วินาทีอะครับมันตีความได้หลายอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราคิดว่าเราชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ดีกว่าส่วนตัวแล้วใครจะเชื่อไม่เชื่อยังไงตูมให้สิทธิ์ของคนดูเลยแต่ว่าตูมชี้แจงใน part ตูมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มันได้รับผลกระทบในการที่จะต้องเลือกรับงานให้มันดีต่อไปไหม
โอ้ยตูมว่าไม่ใช่แค่ตูมนะทุกทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ตูมพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับคุณจะรับ <laughs> ทุกวันนี้เราจะรับงานอะไรเราต้องเช็คเราต้องดูอะครับผมก็ก็ตูมว่ามันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ทำให้ทั้งคนที่อยู่เบื้องหน้าแล้วเบื้องหลังได้ตระหนักถึงว่าในการรับงานอะไรก็ตามนะครับต้องมีการตรวจสอบเท่านั้นเลยครับ
พี่ตุ้มถามหน่อยพอมันมีเพื่อนดาราอย่างเงี้ยบางคนที่พี่ตุ้มก็
ว่าไงคะคุณ
เดี๋ยว
ยืนหน้าเข้ามาสิคะคุณ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอาแบบพี่ตุ้มก็เคยร่วมงานกับคนบางคนอะไรอย่างเงี้ยพอมันเกิดเรื่องแล้วแบบก็แบบผลกระทบกับวงการบันเทิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับตัวพี่ตุ้มเป็นดาราซุปเปอร์ไฮโซอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ายังไงบ้าง
เออ
เออไม่ไม่ไม่เข้าใจคำถามหมายถึงว่ากระทบยังไงกับตูมบ้าง
ใช่มันกระทบวงกว้างกับดาราหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแม่
เราเราเคยร่วมงานกับแบบเพื่อนอะไร
ทั้งภาพลักษณ์ทั้งความเชื่อถือเชื่อมั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะที่เคยมีต่อดาราหรือคนดังในวงการ
เออภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย เออ
อ๋อครับตุ้มตุ้มมองว่าเรื่องนี้มัน มันไอเรื่องภาพลักษณ์คือส่วนภาพลักษณ์ไอเรื่องกฎหมายคือส่วนกฎหมายเราเรามาแยกแยกกันเป็นสอง section เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์อะครับมันเป็นสิ่งที่ตูมมองว่าทุกๆคนนะครับต้อง handle ด้วยตัวเองอยู่แล้วตูมไม่สามารถไปปกป้องภาพลักษณ์ใครหรือไม่มีใครสามารถมาปกป้องภาพลักษณ์ตูมได้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของกฎหมายดีกว่าถ้าเกิดเราทำทุกอย่างตามครรลองตามกฎหมายมันก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรกันครับสุดท้ายแล้วเรื่องของภาพลักษณ์อะครับมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแต่สุดท้ายตัวเราเราทำอะไรเรารู้ดีที่สุด
อย่างใน part ของการการทำธุรกิจเองของพี่ตูน มันมันมีการแบบได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ไหมครับ
โอ้โหอยู่แล้วจริงๆมนุษย์ มนุษย์ไม่ควรเป็นน้ำเต็มแก้วครับเราควรเรียนรู้ทุกๆทุกๆ step ของชีวิตอยู่แล้วมะตูมเมื่อปีที่แล้ว ผิดพลาดอะไรมันก็จะทำให้มะตูมได้ปรับปรุงและเป็นมะตูมในวันนี้และวันนี้มะตูมผิดพลาดอะไรในปีหน้ามะตูมก็จะเป็นมะตูมในเวอร์ชันถัดไปในการ step ต่อไปของเราเพราะฉะนั้นตูมมองว่าทุกๆทุกๆอ่าเรียกว่าอะไรครับทุกๆปัญหาที่เข้ามาดีกว่าครับให้มันเป็นบทเรียนเพื่อเราจะได้เดินหน้าต่อไม่ว่าจะเป็นใน way ไหนก็ตามแต่ตูมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเขายึดมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองยังไงเราไปต่อได้ครับ
ตอนนี้เราต้องเช็คอะไรเป็นพิเศษไหมพอจะรับงานอะไรที่เราตูมต้องแบบดูก่อนเลยอันดับแรก
เอ่อตุตอนนี้ตูมโชคดีที่หลักๆงานตูมมันคืองานของตูมอย่างเช่นตูมเป็นเจ้าของรายการตูมทำรายการอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันคือเราไม่ต้องเช็คอะไรแต่ว่าอย่างส่วนใหญ่แล้วอะครับตูมก็จะมีผู้จัดการรับงานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีคนช่วยกันดูอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอะครับแต่ว่าถามว่าเช็คอะไรไหมเหรอครับก็เช็คเป็นเป็นการเช็คแบบปกติอยู่แล้วในวงการนี้คือไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนตูมไม่เคยเช็คนะฮะแต่ที่มันมีคลิปอันนั้นออกมาเพราะว่าอันนั้นคือก็เช็คแล้วแล้วเราทุกคนก็ช็อกไปพร้อมๆกันเหมือนกันมันไม่ใช่แค่ตูมเพราะฉะนั้นตูมมองว่าคนเรามันรับงานพลาดได้แต่ว่ามันแค่เรียนรู้ในการรับครั้งต่อไปให้มันรัดกุมแล้วก็รอบคอบมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
อ่า
แปลว่าหลังจากนี้ก็จะมีการรัดกุมมากขึ้นเพราะว่ารายการ YouTube ก็ต้องมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามา
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับกลายเป็นว่าตอนนี้เวลาลูกค้าเข้าเราเนาะลูกค้าหรือสปอนเซอร์เข้าช่องเรามันกลายเป็นว่าเราต้องสแกนให้ดีคุณมีใบอนุญาตไหมมีคอไหมมีอย.ไหมมันก็จริงๆสิ่งนี้ตูไม่ได้เพิ่งทำเพราะเพราะเหตุการณ์นี้ด้วยครับเราทำมาตั้งแต่หลายๆรอบแล้วหลายปีแล้วครับผม
แม้กระทั่งคนที่จะเป็นจะเป็นจะมาเป็นสปอนเซอร์ตูมเองตูมก็ต้องแบบสกรีนหนักเลยใช่ไหมคะไม่ได้มองเรื่องเงินอย่างเดียวว่าแบบ
จ่ายหนักอะไรอย่างเงี้
ต้องมองภาพลักษณ์
เออจ่ายหนัก
ย
ด้วยไหม
เราต้องแบบว่า
อันดับแรกคือช่องตูมไม่ได้ราคา rate สูงขนาดนั้นนะคะคุณพี่ใจเย็น
อุ้ยอุ้ยจริงเหรอคะอุ้ยที่รู้มาไม่ใช่นะคะ
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ที่รู้มา
ช่องตู
ต้อง
ช่องดีเจมะตูมครับภาษาอังกฤษเลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้นแต่ว่าเราอะไรนะเก็บค่า
เออ ที่รู้มาไทยก็
tie-in ค่ะไม่คือตูมมองว่า ไม่ใช่แค่ตูมนะตูมยังย้ำอีกครั้งนะครับทุกๆคน
อ่า
ควรมี scope และก็มีความรอบคอบในการรับงานทุกประเภทเพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าครับเราเป็นเหมือนเป็นหน้าตาของประชาชนเนาะเป็นผู้บอกต่อเป็นคนสื่อกลางที่บอกว่าสินค้านี้ใช้ดีของเป็นแบบนี้ของเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเรารับของที่ไม่มีคุณภาพมาหรือว่าของที่มีตำหนิมาอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นผลเสียต่อผู้บริโภคและผู้บริโภคคือใครครับคนที่รักเราถูกต้องไหมครับคนที่เขาไม่รักตูมอะครับเขาไม่ซื้อของที่ตูมใช้หรอกครับแต่คนที่เขารักตูมมันมีนะล่ะมันก็มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาเราถืออะไรเขาก็เชื่อเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรามองว่าและตระหนักว่าการรับงานการถือสินค้าหรือการโปรโมทหรือการพูดอะไรก็ตามอะครับต้องคัดแล้วคัดอีกดูแล้วดูอีกเป็นเรื่องปกติที่ตูมคิดว่าบุคคลสาธารณะพึงควรจะทำครับ
อย่างเคส The iCon นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เจออะไรแบบเนี้ย
อะไรนะครับ
เคส The iCon เพิ่งเป็นครั้งแรกของตูมใช่ไหมที่มันเป็นที่ผ่านมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
ใช่ครับครั้งแรกที่เจออะไรอย่างงี้ ไม่คือเคยโดนคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างคือตูมเคยเจอมาบ้างแต่ว่าตูมไม่เคยเจอหนักเท่ากับเคสนี้เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของสินค้าไงครับ
มันเราโชว์หุ่นด้วยอะไร
ทุกทุกวันนี้มันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เป็นเรื่องคุณภาพของสินค้านะครับที่เราโดนตำหนิแต่มันเป็นเรื่องของระบบการขายใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นมากแล้วมันเป็นเม็ดเงินมหาศาลด้วยมันก็เลยทำให้เราต้องรัดกุมเท่านั้นเองครับผมแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับแต่ว่าตูมก็ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าใครสงสัยอะไรหรือมีคำถามอะไรเข้าไปดูได้ใน Instagram ดีเจมะตูมครับตูมชี้แจงไว้แบบละเอียดหมดแล้วครับ
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
insert หน่อยนะคะ insert